สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปีขาลทุกคนนะคะ มาคลิปนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปของชาวปีขาลประจำเดือนตุลาคมว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับชาวปีขาลบ้าง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร ความรักจะเป็นยังไงนะคะ มา ให้ไพ่เล่าเรื่องใบแรก ว้าว The World ขึ้นมาเลยนะคะ Energy ของ The World ขึ้นมาบางคนอาจจะเพิ่งจบหรือว่าเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่การเริ่มต้นนี้จะนำมาซึ่งความยั่งยืนให้คุณได้ ความสำเร็จให้คุณได้นะคะ บางท่านก่อนหน้านี้มีข่าวดีเข้ามาในชีวิตแล้ว ตอนนี้คุณกำลัง เหมือน ใช้ศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่มีอยู่ให้ประสบความสำเร็จ นะคะ บางท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรือได้ข่าวจากทางไกลต่างชาติก็ได้ บางคนอาจจะมีแบบเหตุต้องได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรับปรับฉับพลันออกจากงานเริ่มต้นงานใหม่ถูกเรียกตัวนะคะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะพังทลายแบบไม่ไม่ได้คาดคิดแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะอืมบางท่านจะอาจจะดีลอยู่กับชาวธาตุน้ำหรือว่า ราศีเมษก็ได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องพยายามอย่าใช้อารมณ์มีสติในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ ข่าวดีของคุณนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินหรือว่าการงานผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่นะคะ แต่ข่าวของคุณมันจะเป็นเหมือน คล้ายๆวิกฤตในโอกาสนิดนึงนะคะ เอาแหละใครที่ต้องการนำผลงานออกสู่สาธารณะก็คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความเครียดบางคนยังมีความเครียดความทุกข์ใจอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันทำให้คุณกังวลเป็นพิเศษนะคะ การเรียนการศึกษาเป็นไปได้ดีมากๆเลยนะคะ มาดูความรักกัน ความรักจะรู้สึกว่า lonely นิดนึงนะ รู้สึกว่าเหงาๆนิดนึง โอเค soul searching นะคะ เหมือนจะมีคนเข้ามาแหละนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ไม่ธรรมดานะคะ เหมือน เราผูกพันกับเขา เจอแล้วเราจะรู้สึกว่ารักแรกพบ แล้วบางคนอาจจะเลิกลาแล้ว เลิกลาครั้งนี้ไม่สามารถที่จะกลับไป เหมือนสายน้ำไม่มีวันใหญ่หรอก สายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับได้นะคะ อ่ะมาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรสำหรับชาวปีขาลในเดือนนี้ตุลาคม เอาละค่ะ Prosperity Belonging สิ่งใดที่คุณได้ลงมือทำจะนำพามาซึ่ง Positive Outlook และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณนะคะ ในเดือนสิงหาก็เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสนะคะ Take action แล้วก็ผลจะออกมาในทิศทางที่ดีกับข่าวที่คุณรอคอยนะคะ ในเดือนตุลาคมสำหรับชาวปีขาลเนาะ อะไรที่เราได้ ลงมือลงแรงทำหรือว่าศึกษาสิ่งสิ่งนี้จะนำมาซึ่งประโยชน์ในชีวิตคุณในภายภาคหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ ดูแลสุขภาพ ทุกคนนะคะ ไปตามกันได้ที่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ ช่อง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ